สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลความสุขปลูกได้กับสมหมายแฮปปี้นะคะ ทุกคนคะวันนี้แม่ปู F ต้นไม้มาอีกแล้วจ้า อันนี้เป็น บอนสี ลูกไม้นะคะ แต่ว่าสีสวยถูกใจมากเลยนะคะ F มาในราคา 95 บาท 100 บาทประมาณนี้นะคะทุกคน และคลิปนี้นะคะแม่ปูจะชวนทุกคนมาแกะ ไม้ไปพร้อมๆกันนะคะ ในเพจนะคะเขาแจ้งมาว่า เวลาได้ไม้มาเราต้องถ่ายคลิปทุกครั้งเวลาแกะไม้ แม่ปูรู้แล้วแหละว่าเหตุผล คือ ถ้าเกิดเราแกะไม่ดีเนี่ยโอกาสที่ไม้เราจะเสียหายนี่มีเยอะมากเลยนะคะทุกคน มาดูว่าทำไมเหตุผลอะไรที่ไม้ของเราอาจจะเสียหายได้ ทุกคนดูการแพ็คไม้ของเขาสิคะทุกคนมันแน่นหนามาก คือเขาแพ็คมาแบบประมาณว่า คือกล่องจะหล่นตลบกี่ตลบก็ไม้ก็ไม่เสียหายนะคะทุกคน แต่ว่าปัญหาที่เราจะเจอคือถ้าเราแกะไม้แบบ ไม่ดีมือไม่เบาเนี่ยโอกาสที่ไม้จะเสียหายมีสูงมากค่ะทุกคนเนี่ยนะ ตัวสกอตเทปที่เขาติดนะมันแน่นมากนะคะ แล้ว ที่แม่ปูใช้เปิดเนี่ยโอ้โหมีดแม่ปูสุดยอดมีดสารพัดประโยชน์ใช้ทุกอย่างใช้แบบ ตัดไม้ ตัดแบ่ง หัว <laughs> ทำทุกอย่างเลย อันนี้ก็มาตัด แบบ อะไรนะมาแกะพลาสติกออกเนาะแกะสกอตเทปออกแบบ ทุกคนดูสิ และล็อตนี้นะคะทุกคนแม่ปูซื้อ แอปมาทั้งหมด3กระถางนะคะ แต่ละกระถางสวยงามมากค่ะทุกคนเห็นไหมสีกัดสีสวยแล้วอย่างกระถางนี้ก็จะ มีบอนสี ลูกผสม น่าจะเป็น ไม่รู้อะไรนะทุกคนแต่ว่าจะมีต้นเล็กๆอยู่ด้านล่างเป็นใบกลม แต่เพจนี้เขาดีมากเลยคือเขาแบบ ลูกไม้มันไม่ได้มีต้นเดียวดองแดงมันมีหลายต้นให้เราลุ้นเนาะ95 บาทก็ถือว่าคุ้มนะคะทุกคนต่อต้น เราก็ มาเดี๋ยวให้เขาโตแล้วเราค่อยแยกอีกทีนะคะว่า มันจะออกมาลักษณะไหน อย่างต้นนี้เนี่ยมันมีใบกลมอยู่หนึ่งต้น เขาก็คือขายตรงใบกลมนี่แหละ แม่ปุ๊ก็เอฟตรงใบกลมนี่แหละค่ะทุกคน แล้วมาดู กล่องนี้อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นต้นที่2 ต้นนี้ก็โอ้โหดูทุกคนดูการแพ็คของเขาแน่นหนามาก ทุกคนคิดว่าถ้าไม้กลิ้งสัก 2-3 ตลบก็ไม่เสียหายค่ะทุกคน เพราะว่ามีชั้นบนอย่างตรงนี้ก็คือแบบ เขาจะป้องกันใบใช่ไหมคะทุกคน ป้องกันใบไม่ให้แบบ โดนกระแทกแล้วใบช้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แกะยากเหมือนกัน ต้องแบบค่อยๆแกะ ถ้าใครใจร้อนก็ รับรองเละใบ กระจุยกระจายแน่นอน มาแกะพร้อมๆกันนะคะทุกคน ค่อยๆแกะนะ แงะแงะแงะเข้าไปดึงออกนะ ต้นนี้ มี2ต้น มี2แบบเนาะ แบบที่ ตัวสีเขียวก็ลูกผสมเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าผสมอะไรนะคะทุกคน มีสีเขียวสีแดง อันนี้ก็โอ้โหมีดคมมากค่ะทุกคน คมแบบคมไปหมดอะ เหลือแต่ทู่ แต่เราก็สู้มากเลย แล้วก็แกะไปตามสภาพของมีดทู่ๆ มาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะทุกคน แม่ปุ๊กก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะ ได้แต่แบบ แกะยากแกะเย็น ไม่น่าล่ะถึงให้ฉันถ่ายคลิปไว้ ถ้าฉันไม่ถ่ายแล้วแบบอยู่ๆเราแกะแล้วไม้เสียหายขึ้นมาแล้วเราบอกว่าเฮ้ยทางเพจ แพ็คมาไม่ดีนะทำให้ไม้เสียหาย เมื่อก่อนสงสัยจะเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้ค่ะ พอแกะแล้วไม้เสียหายก็เคลมเขาเนาะ เขาก็เลยแบบ คุณต้องถ่ายคลิปนะ ถ้าเกิดว่า คุณถ่ายคลิปแล้ว เปิดมาปุ๊บไม้ขี้เหร่คุณก็ส่งเคลมได้ แต่ว่าถ้าคุณแกะแล้วเสียหายเองแล้วแบบว่า ไปโยนความผิดให้เพจ เพจก็จะ คือมีหลักฐานอะไรประมาณนี้เนาะทุกคน ตอนแรกเมื่อก่อนแม่ปุ๊กก็งงว่าทำไมต้องให้ถ่ายคลิป ปรากฏว่าก็ ระลึกเองได้ว่าอ๋อตรงนี้นี่เอง โอ้โหเวลาแกะโคตรยาก โอกาสเสียหายมีมากจริงๆเลยนะคะทุกคน ขนาดนี้ตั้งใจแกะนะยังแบบใช้เวลาค่อนข้างมากเหมือนกัน ไม่เหมือนไม้ชนิดอื่นนะ ไม้อย่างอื่นแม่ปุ๊เอฟพวก กล้วยไม้มานี่ก็เปิดแล้วก็โยนได้เลย อึดถึกทนเนี่ยกล้วยไม้ แต่บอนสีไม่ได้นะคะ ต้องใช้ความ ใจเย็นละมุมละม่อม ทั้งการเลี้ยงการ แกะการแพ็คเขาก็ต้องพิถีพิถันน่าดูเนาะดูเขาแพ็คแบบดูอันนี้ก็กระดาษทิชชู่มาซับตรงกระถางใช่ไหมคะไม่ให้ดินหกเงี้ยแล้วก็มาแพ็คอีกโอ้ตั้งหลายชั้นเนาะกว่าจะได้ขาย อันนี้ก็ เราก็ใช้ความพยายามในการแกะเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนในการ ที่จะเอาน้องออกจากพันธนาการนะคะอันนี้ต้นที่2นะมี ไม่แน่ใจว่าอะไรธาตุบางแก้วหรืออะไรต้นเขียวๆนะทุกคน แต่ดีมากเลยได้หลายต้นมากเลยเนาะในกอเดียวอะในกระถางเดียว เขาน่าจะเพาะแบบ อันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดเนาะก็คือเอามาแบบหยอดหลายๆอันไปเลย นะอันนี้ก็มาแกะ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 กันค่ะทุกคน ต้องใช้ความพยายามกันไปอันนี้ทำเร็วๆให้ทุกคนดูเนาะเพราะว่า ถ้าทำ แม่ปุ๊กแกะจริงๆก็ใช้เวลาประมาณ เกือบ20 นาทีนะคะทุกคน นะได้ไม้มาแล้วนะคะ3ต้นสวยๆถูกใจแม่มากเลย เรียบร้อยช้อยเก็บฉากจากทุกคนแกะเสร็จแล้วเราประสบความสำเร็จในการแกะไม้ที่ ไม่ทำให้ไม้ของเราบอบช้ำเลยนะคะทุกคนแม้มีดของเราจะทู่ๆนะ ทุกคนถ้าชอบคลิปแม่ปูฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลด้วยนะคะ